พูดแบบแฟร์ๆเลยได้ไหม วันนี้มีสองคนพูดแบบนี้
ค่ะ
หนึ่งคือคุณรังสิมันต์โรม ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือเพิ่งพูดไปเมื่อบ่าย ท่านนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
พูดแบบแฟร์ๆค่ะ
อืม
ว่าด้วยเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ฝ่ายค้านมีการยื่นญัตติถึงท่านประธานสภาไปว่า จะมีการพาดพิงหรือมีการพูดถึงคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี แล้วก็เถียงกันมาตลอดทั้งสัปดาห์นะคะว่าถอนหรือไม่ถอน ถ้าไม่ถอนก็จะยังไม่บรรจุเข้าวาระไม่บรรจุเข้าญัตติเนี่ยนะคะ จนกระทั่งเอาละเราได้ทราบกันแล้วว่าฝ่ายค้านยอมถอนแล้ว แต่ว่าก่อนจะไปถึงจุดนั้นค่ะ ไปกันที่ช่วงเช้าที่คุณรังสิมันต์โรมได้ให้สัมภาษณ์ก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าไม่อยากจะให้พลาดจุดนี้ไปสิ่งที่คุณรังสิมันต์ได้พูดถึงนะคะว่าคุณทักษิณคุณเป็นบุคคลสาธารณะใช่ไหมงั้นก็แฟร์ๆหน่อยเลย ออกมาบอกต่อสาธารณะบอกต่อหน้าสื่อไปเลยว่า ผมยินดีให้ตรวจสอบ ยินดีให้พูดถึงได้นะคะ
อืม
อ้าวไล่เรียงกันคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาชนค่ะ ให้สัมภาษณ์วันนี้ประเด็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ถามก่อนเลยว่าคุณรังสิมันต์คิดว่าการอภิปรายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้จริงไหม คุณรังสิมันต์ยืนยันยังไงมันก็จะเกิดขึ้นจะมีการอภิปรายอย่างแน่นอน แม้หลายฝ่ายออกมาแสดงความไม่สบายใจถึงญัตติที่ฝ่ายค้านได้ยื่นไปนะคะ คุณรังสิมันต์บอกผมเองยังยืนยันในกฎกติกานะ จะมาบอกว่าญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจ มันไม่เหมือนญัตติทั่วไปหรือจะอะไรก็ตามแล้วแต่เนี่ยแต่ว่าในระบบรัฐสภามันมีกฎเกณฑ์ มีเรื่องการควบคุมญัตติอยู่ก็ควบคุมกันไป ยืนยันว่าทางเราหมายถึงพรรคประชาชนและฝ่ายค้านไม่ได้ทำอะไรผิดแต่การใช้อำนาจโดยพลการของท่านประธานสภาที่ท่านบังคับให้มีการถอนชื่อนายทักษิณออก แล้วก็เนี่ยตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มอภิปรายเลย มีคนประท้วงคนแรกแล้ว ซึ่งก็คือท่านประธานเอง ฟังคุณรังสิมันต์ค่ะ
พรรคฝ่ายค้านไม่ได้ทำผิดในเรื่องนี้แน่ แต่มันเป็นการใช้อำนาจโดยพละการ นะครับของท่านประธานสภาในการที่จะบังคับนะครับพวกเราให้ถอนชื่อคุณทักษิณ โดยถ้าไม่ถอนชื่อคุณทักษิณออก ก็จะไม่ให้อภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับภายในวันนี้เนี่ยก็ตั้งใจว่าจะไปพูดคุยกับท่านประธานนะครับเพื่อที่จะหาทางออกของเรื่องนี้นะครับแต่เราได้เห็นแล้วว่าวันนี้เนี่ยนะครับคนที่ประท้วงคนแรกเนี่ย ไม่ใช่พรรครัฐบาล เอ๊ะเราเป็นพรรครัฐบาลแหละแต่ไม่ใช่ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นสส ทั่วไป และก็ไม่ใช่รัฐมนตรีนะครับแต่เป็นท่านประธานสภาเนี่ยที่เป็นคนประท้วงคนแรก ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็เห็นบรรยากาศและว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้เนี่ย นะครับเราคงจะเห็น เอ่อมันมันอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าการแตะต้องคุณทักษิณเนี่ยนะครับมันคง เอ่อมีแรงต้านนะครับจากฝั่งรัฐบาลที่สูงอย่างแน่นอน
อืม
คนแรกที่พูดถึงนะคะ
ใช่ค่ะ
ท่านประธานวันมุฮัมมัดนอมาทา
ถูกต้อง นอกจากนั้นนะคะก็ยังพูดด้วยนะคะ บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราแทบไม่เคยได้ยินนายกรัฐมนตรีพูดถึงวิสัยทัศน์ หรือว่าทิศทางการ
การ
ทำงานของบ้านเมืองเลย
เห็นบ้านการเมืองอืม
เออ ไม่เคยได้ยินเลย ได้ยินแต่คุณทักษิณพูด แล้วคุณทักษิณก็บอกอีกทีว่า ได้ยินว่านายกพูด
ลูกเล่าให้ฟัง
เออ อะไรประมาณนั้นคุณผู้ชมค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ
ค่ะ
การที่ฝ่ายค้านจะตรวจสอบนายกรัฐมนตรี และอาจจะมีการผูกโยงให้เห็นภาพนะคะว่านายทักษิณเนี่ยอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ แม้จะไม่ได้เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยตรง คุณทักษิณนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าทุกฝ่ายมีแรงต้านมา ซึ่งก็คงต้องถามกลับไปนะคะ ที่คุณทักษิณเลยว่าคุณทักษิณนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องกับการบัญชาการเรื่องนี้หรือไม่ค่ะ
ค่ะ
หรือถ้าเกิดว่าคุณทักษิณพูดพูดแฟร์ๆออกสื่อเลยครับว่าพาดพิงได้ พูดถึงได้ ผมพร้อมนะครับผมก็เป็นบุคคลสาธารณะที่สามารถตรวจสอบได้ ถ้าท่านพูดแฟร์ๆแบบนี้นะครับบรรดา นั่งร้านทั้งหลายเขาก็จะได้ไม่ต้องมา มา ใช้เวทีนี้ในการที่จะแบบเอาซีนปกป้องนาย
โอ้โหเอาซีนปกป้องนายก อย่ามาใช้เวทีนี้ทำแบบนี้
อืม
ทีนี้ส่วนการที่พรรคเพื่อไทยพาดพิงว่าสมมติฝ่ายค้านไม่ได้อภิปรายคุณทักษิณก็แปลว่าไม่ได้มีเรื่องอะไรในการอภิปราย เรื่องนี้คุณรังสิมันต์บอกว่าผมคิดว่าเป็นวิธีการที่พรรคเพื่อไทยพยายามทำตัวเหนือกว่าคนอื่น เหมือนมาสั่งสอนน่ะ แต่ว่าตัวเองกลับไม่ได้มีคุณค่า หรือมีความสามารถอะไรที่จะมาสั่งสอนคนอื่นได้ เนี่ยคุณลองย้อนไปเมื่อครั้งที่ตอนนั้นเพื่อไทยกับก้าวไกลตอนนั้นนะคะ ที่เขาเป็นฝ่ายค้านร่วมกันจำได้ใช่ไหม การอภิปรายของพรรคเพื่อไทยในเวลานั้นคุณรังสิมันต์บอกว่า
อืม
มันดีจนเป็นที่น่าจดจำไหม ก็ไม่นี่อะลองฟังค่ะ
ไปดูคุณสุทินเนี่ยที่ออกมาพูดราวกับสอนเนี่ยพูดอยู่สี่ชั่วโมงถามว่ามีเนื้อหาสักเท่าไหร่ นิดเดียว คือพูดราวกับว่าตัวเองเนี่ยเก่งแน่นะครับราวกับว่าโอ้นี่คือมหัศจรรย์นี่คือโรนัลโดแห่งสภา ผมว่า อย่าประเมินตัวเองสูงจนเกินไป
ทำไมคะพี่หนึ่ง
มีอะไรคะ
โรนัลโดนี่ทำไม คือดิฉันไม่ดูบอล ทำไมคะ
เก่งไงเขาเก่ง
อ๋อ เป็นคนดัง เป็นคนเก่งในสนามอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไหมทีมงาน
โรนัลโดในสภา เออต้องไป
ใช่สิเขาต้องเก่ง เขาเป็นดาวใช่ไหม
ใช่ไหม เออ
เออ แต่ยังไงก็ตามคุณรังสิมันต์นะคะ บอกว่าขอให้รอดูการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านครั้งนี้
อืม
ซึ่งมีอีกหลายคนที่เป็นหมัดเด็ด
โอ้
สิ่งที่ไม่คาดว่าจะได้เห็น คุณจะได้เห็น เออเมื่อถามนะคะว่าพร้อมแล้วใช่หรือไม่ที่หากอภิปรายแล้วจะมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นตามหลังมา
เฮ้ย ค่ะ
คุณรังสิมันต์นะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยพร้อมยืนสามชั่วโมงในการอภิปรายน่ากลัวมาก เออ ส่วนเรื่องการฟ้องหมิ่นประมาทนั้นนะคะ ตัวเองก็ถูกฟ้องดำเนินคดีมาเยอะแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่สามารถควบคุมหรือห้ามใครให้มาฟ้องได้
จะฟ้องหรือไม่ฟ้องคงไปห้ามใครไม่ได้ใช่ไหม
เออ ใช่ แต่ว่าการทำหน้าที่ของตัวเองก็คือการทำหน้าที่เพื่อประชาชน ทำหน้าที่เสมือนว่าเป็นวันสุดท้ายเสมอ
น่าสนใจ น่าติดตามจังเลยนะคะ
เออ
ยังมีหมัดเด็ดอีกเยอะด้วยพร้อมจะปล่อยออกมา ในขณะที่อีกหนึ่งคนออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ เปรยหัวข้อเอาไว้เลยว่าซักฟอกฝ่ายบริหารแต่ฝ่ายบริวารดิ้นพรวดพราดท่านนี้ค่ะคุณเทพไทยเสนพงศ์นะคะพูดถึงการที่แกนนำของพรรคเพื่อไทยหลายคนออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็แสดงความเห็นต่อท่าทีของพรรคประชาชนที่ไม่ยอมให้ลบชื่อของคุณทักษิณออกจากญัตติโดยบอกจะมีข้อมูลเฉพาะเรื่องคุณทักษิณอย่างเดียวหรือไม่ถ้าหากไม่มีเรื่องคุณทักษิณก็จะอภิปรายไม่ได้แล้วก็ยังมีการกล่าวหาว่าพรรคประชาชนเนี่ยเรื่องของการล่มสภาทำให้วาระไม่ถูกบรรจุแล้วก็โยนความผิดไปที่ท่านประธานทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณเทพไทยบอกว่ามันเป็นการแสดงออกให้เห็นถึงลักษณะการดิสเครดิตพรรคประชาชนนะคะที่กำลังจะทำหน้าที่ตรวจสอบฝ่ายบริหารซึ่งก็ต้องยืนยันว่าทางฝ่ายของบริหารเองที่ผ่านๆมาไม่ว่าจะไปถามรัฐมนตรีท่านไหนสสท่านใดก็จะบอกว่าพร้อมใช่ไหมคะ
ยื่นร้อง
พร้อมให้
อืม
ในเรื่องของให้มีการตรวจสอบนะครับปปช
ซักฟอกพร้อมจะตอบคำถาม คุณเทพไทยบอกว่าก็คงจะเหลือแต่ฝ่ายบริวารเท่านั้นแหละที่ออกมาเคลื่อนไหวขัดขวางการอภิปราย
นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องการยื่นญัตติ อภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
โดยยกถ้อยคำในญัตติที่มีชื่อของคุณทักษิณอยู่ด้วยแล้วก็ต้องการให้พรรคฝ่ายค้านเปลี่ยนข้อความสื่อความหมายเป็นการใช้ชื่ออื่นแทนจะใช้คำว่าคุณทักษิณซึ่งก็ไม่มีหลักประกันไหนนะคะว่าถ้าเปลี่ยนแล้วอ่ะคุณก็ไม่รับประกันไม่ได้นี่จะว่าจะไม่มีการประท้วงคงจะมีการประท้วงจากองครักษ์หน้าเดิมเหมือนเดิมนั่นแหละ
ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักร
เออเพราะฉะนั้นนะคะการแก้ไขญัตติไม่ให้มีชื่อของคุณทักษิณก็เป็นเพียงแค่เกมการเมืองของฝ่ายรัฐบาลที่อ้างขึ้นมานะคะและหากการอภิปรายมีการเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นเช่นอุ๊ยพ่อนายกหุ่นเชิดซุปเปอร์นายกหรือเจ้าของรัฐบาลตัวจริง
มีคำอื่นด้วยนี่
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
<laughs> มีเทวดาบางชั้นด้วยนี่ที่คุณเทพไทยบอกนะคะ
เออ ก็จะถูกประท้วงเรื่องใช้คำเสียดสีอีกเช่นกัน
อ๋อยังไงก็ไม่พ้นการถูกประท้วงฟัง่ดูค่ะ
ใช
ชื่อของนายทักษิณก็ เป็นชื่อต้องห้ามจริงๆ เป็นชื่อที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่สามารถที่จะให้ใครเอามาพูดได้ทั้งๆที่ ในอดีตที่ผ่านมาการอภิปรายไม่ไว้วางใจมีการเอ่ยชื่อบุคคลภายนอกเยอะแยะแต่ก็ไม่เป็นปัญหา มาเป็นปัญหาเฉพาะชื่อของนายทักษิณ ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าเป็นชื่อของบุคคลอื่นก็จะไม่เป็นปัญหา แต่นี่เป็นชื่อของนายทักษิณเป็นชื่อที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งใครไม่สามารถที่จะแตะต้องได้ครับ
นี่แหละค่ะสิ่งที่คุณเทพไทยวิเคราะห์เอาไว้ว่าถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนไม่ใช้คำว่านายทักษิณชินวัตรไปใช้คำอื่นอาจจะใช้คำอะไรก็ตามทียังไงยังไงก็มองว่าจะมีคนลุกขึ้นมาประท้วงเป็นองครักษ์พิทักษ์อยู่ดีแต่จนแล้วจนรอดนะคะบ่ายช่วงบ่ายๆไม่กี่นาทีชั่วโมงที่ผ่านมานี่แหละท่านนายกออกมาเจอสื่อฮัมเพลงออกมาเลย
อื ม ใช่ค่ะเห็นบอกว่าชื่อเพลงผู้ชายคนนั้น
ผู้ชายคนนั้นที่ฉันแอบหลงรักแบบนี้ค่ะแต่ว่า
เออ น่าเสียดายคือจริงๆอะจับจับภาพตอนตอนทำเพลงไม่ทัน
เออแต่เนื้อเพลงนี้คำแรกมันขึ้นมาว่าผู้ชายคนนั้นไง
อืม
เป็นไงคะนายก
อ๋อเห็นเห็นบอกว่าช่วงช่วงที่เดินมาคือท่อนไม่ใช่ผู้ชายพอดี
ไม่ใช่ผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชายไม่แต่ตอนที่ท่านร้องอ่ะเห็นว่าเป็นผู้ชายคนนั้นคือคำนี้ไงพี่หนึ่งแล้วเราก็มาเถียงกันเองตอนนี้นะ
ไม่ใช่ผู้ชายเออ เออ
แต่งี้คุณผู้ชมค่ะที่ผู้สื่อข่าวรายงานนะบอกว่านายกเนี่ยอุ้ยออกมาแบบอารมณ์ดีเลยค่ะ หลังจากมีการมอบโอวาทให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ คือระหว่างทางท่านทำเพลงนี้มาใช่ไหมคะ นักข่าวก็เลยถามบอกท่านนายกคะ อารมณ์ดีเนี่ยเป็นเพราะว่าฝ่ายค้านถอนชื่อคุณทักษิณออกจากญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่ไหม นายกอารมณ์ดีต่อเนื่องแล้วก็ตอบกลับมาว่าก็ได้ยินมาว่าเขาจะใช้คำว่าชายคนนั้น
ซึ่งตรงกับเพลงพอดี
นึกถึง เนื้อเพลงเพลงนี้ขึ้นมาพอดี
เออ ก็เลยแกล้งกับทีมงานนะว่าอยากร้องเพลงนี้แต่เสียงเพี้ยนแค่นั้นเองก็เลยขำไม่มีอะไรนี่แหละค่ะเป็นจังหวะที่นายกลงมาแล้วรู้อยู่แล้วล่ะว่าน่าจะถูกนักข่าวเนี่ยสัมภาษณ์เรื่องนี้
อยากฟังจังเลย
ก็เลยรีบชี้แจงก่อนเลยว่าที่ฉันอารมณ์ดีเนี่ยเพราะว่าฉันร้องเพลงแต่ว่าร้องเพี้ยน
อ๋ออ๋อ เนี่ยแหละค่ะ
อืม
คุณผู้ชมนายกก็เลยบอกว่า คือตอนนี้เนี่ยก็ต้องดูนะคะ ตามกฎระเบียบทุกอย่างก็ให้เป็นไปตามกฎเป็นระเบียบ แต่ทีนี้ถามว่า เอ๊ะ ถ้าใช้คำว่าชายคนนั้นก็แฟร์ดีนะ ก็ไม่มีชื่อ
อืม ไม่มีชื่อสู่
นายกบอกแฟร์ดี
แฟร์ค่ะอุ้ยวันนี้มีแต่คนใช้คำนี้นะคะเจนเดียวกันเหรอ
Gen Y เหรอ ใช้คำว่าแฟร์เหรอ
ส่วนหากจะใช้คำว่าพ่อแทนนะคะจะเหมาะสมหรือเปล่าท่านนายกนะคะก็ตอบว่าเหมาะหรือไม่เหมาะก็เชิญทุกท่านที่เป็นผู้รู้มาตอบเลยค่ะ
อ้าว
ส่วนที่ฝ่ายค้านนะคะขอเวลาอภิปรายสามสิบชั่วโมงพร้อมจัดสรรเวลาให้หรือไม่เรื่องนี้นายกนะคะก็บอกว่าจริงๆแล้วก็วางแผนเอาไว้แล้วถ้ามีการอภิปรายก็ต้องไปฟังทุกอย่างขึ้นอยู่กับสภาเตรียมตัวเตรียมคำตอบไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ค่ะ
ผู้ชายคนนั้นเนี่ยพอได้เริ่มทำมันก็จะติดหูนะแล้วก็จะทำไปเรื่อยๆนะ
อืม อืม